อะไร อยากให้เขามาไหมนี่ แต่สิ่งนี้แต่นอนบ่ห่วงลูกห่วงผัวว่าสิหิวสิอยาก
เอาเขานอนจริงก็ไม่สงสารเขาติ
ถามก็บ่ถาม
เพิ่งฟังเสียงเขาเนี่ยนี่เขาบอกมันมีเสียงเขาต้องนอนอีก
เอา มันก็เป็นความจำเป็นล่ะไผบอกอยากเอาผัว ก็สิคือจั่งเจ้าของ อยู่ผู้เดียว
หิวเขากับปุ๊กตัวเนาะตัวเองไปกินข้าวเป็นเพื่อนเขาหน่อยก็วางสี่ตัว
บ่
ตัวเองไม่หลับดิเขานึกว่าตัวเองนอน
อืม
เขาก็เลยนอน
หิวอยู่ท้องห้องจอกๆอยู่ มากันมาบ่ได้กินข้าวกินน้ำนี่โอ้โห
สำนีมาเขียนให้ข่อยเฮ็ดไร
จากว่ามาหยัง ถ่าอยู่หนองคายก็ได้นี่
บัดนี้เพิ่นยำมัน KFC ให้แห้งๆให้เฮาได้ยินแหม
อยากไล่ติ
อีหลีอยากไล่ตัวกวดกวดอยู่
พุ่นน่ะแต่ขนาด บ่หาให้เรากินก็พอแรงแล้วยังเราหามากินเองยังสิมาอยากไล่
ปิดประตูดังเติมเติมอยู่
ยังสิมาหนวกหูเราอยู่ เจ้าของ
อ๋อ
เป็นหยังคือบ่คิดก่อนก่อนสิเอาผัวนี่ก็ถามแหน่ ฮึบ่คิดหยังเลยติ เอาเลยติ ถามหน่อย
สิไปกินหยังหลายเนาะ เอาโลด
บ่คิดติ
บ่ล่ะ
ว่ามันต้องเป็นจั่งซี้
สิให้กินหยังหลายแท้ เอามันโลดล่ะ
โอ้
เป็นไงเป็นกันเอาความเป็นเจ้าทางยังคือเจ้าแท้ นั่นนั่น
ติดต่อบ่ได้เดะบัดนี้บอกพี่น้องแหน่มีหยังส่งข้อความมาทางเฟซโลด เบอร์โทรใช้บ่ได้ แต่ว่าบ่มีไผโทรหาเราดอก
มาหาลูก
เอ้าก็โทรเฟซอยู่แล้วเนาะ
โอ้ค่ะมันมี Wi-Fi มันก็เล่นได้แม่นบ่จวง
ก็ใช้เฟซใช้อะไรเหมือนเดิม
เน็ตก็เล่นได้ปกติแต่ว่าเปลี่ยนซิมซื่อ
Wi-Fi มันบ่มี
แต่ไม่แต่เราต้องเปลี่ยนซิมอยู่ดี
ซิมจ้ะ
ไม่ได้เปลี่ยนซิมเราก็ขอ Wi-Fi ก็ใช้ซิมเดิมเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับซิม
อ๋อคันเล่นอันคันเล่น
Wi-Fi อ่ะ เออว่าแต่มันมีอย่างเช่นไปโรงแรมมี Wi-Fi เราก็ขอเขา
ไวไฟก็ได้เลย แต่ว่าของเขามีไวไฟเท่านั้น
Wi-Fi เขา
แล้วถ้ายังอยู่ร้านเรา ที่เราจะไป
ที่ร้านบ่รู้ว่ามี Wi-Fi บ่
ก็ขอ Wi-Fi เขา
เขามีบ่
ข้าข่อยไปกินปิ่งเลยหน่อยนะ
บ่ ก็ยังว่าเราอยากกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
เจ้าคือบ่บอกนั่น ข่อยได้ยินอยู่
ก็บอกแล้ว
เขาคือบ่จอดหั่น
บ่มีผู้ใดไปกินจักคนก็สิเฮาเฮ็ดจั่งใด
โอ้
บัดนี้ก็สิมา บัดพอแต่เฮาไปกินผู้เดียวก็สิว่าซ่านำเฮาเด้บัดนี้ มันเป็นจั่งซั้นเข้าใจบ่
เจ้าอย่าไปคิดหลายปานนั้น
โอ้ยมันบ่แม่นคิดหลาย
ผู้ใดพาเจ้าคิดหลายปานนั้น
โอ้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 ย